ทุกคนค่ะ เรามากิน Shabuya แปดแปด นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ร้านก็จะออกแนวแบบญี่ปุ่นหน่อยๆนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ไม่ใช่อาราคาร์ท บรรยากาศในร้านค่ะทุกคน น้ำซุปมีให้เลือก
เป็นเซตไหนคะ
เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ
สามแปดแปดสีแดง
อันนี้ใบสั่งอาหารนะคะทุกคนค่ะ แตงโมก็จะเอากะหล่ำปีหนึ่ง ต้นหอมญี่ปุ่นหนึ่ง แล้วก็สาหร่ายวากาเมะที่แตงโมชอบกินนะคะ แล้วก็พวกชุดเห็ดค่ะ แล้วก็ เอ่อ หมูนุ่มสองค่ะ หมูสามชั้นหนึ่ง สันคอหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตามด้วยเนื้อสันคอเนื้อริบอายเนื้อใบพายนะคะ อย่างละสองค่ะ
น้ำจิ้มที่เขาให้เรามานะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มงานะคะ แล้วก็พอนสึนะคะ แล้วน้ำก็เลิศน้ำจิ้มสุกี้ เราสามารถขอเขาได้เยอะๆเลย แต่งาแนะนำอร่อยมาก กินที่ไหนก็อร่อยนะคะทุกคนค่ะ
เออเอาต้นหอมญี่ปุ่น
อันนี้เป็นน้ำซุปกุ้งนะคะ เขาแนะนำว่าอันนี้แบบอร่อยที่สุดเลย
จริงเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้สันนอก
มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ
สีดำขึ้นเหนือนะครับ
โอเคค่ะ สีดำคือเนื้อค่ะ แตงโมสั่งมาแบบโคตรจะเยอะอะ
พี่ครับ
ทุกคนค่ะ ว้าว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
น่ากินมากจ้า โอ้ทุกคนค่ะ เราสั่งไปเยอะมากนะ เพราะว่าเราหิวกันมาก มากจริงๆ คือพี่คนนี้เขาใส่ไม่หยุดเลยค่ะ อันนี้ถามจริงไม่เอาผักเลยเหรอ
หมูล้วนครับ
พี่คะขอขอยอดด้วยค่ะพอ
ทุกคนอาหารมาไม่หยุดเลยอะ
พอดีล่าสุดที่หนูดูไว้อะค่ะราคามันประมาณสองหมื่น
พี่ทิศคือสั่งแบบเยอะมากเยอะจริง เออ
หนึ่งหรือว่าประมาณสองหมื่นไม่แน่ใจแล้วเห็นบอกว่าหนูจะซื้อโอ
มาจ้าใส่ไปเลยค่ะ
พี ดี เพิ่มแยกอะปีที่เป็นหกพัน
พี่ อันนี้แล้วก็ใส่ไป
ใช่ไหม
ใส่ไปเลย ก็มีหลายหม้อนะคะ แล้วก็โฟกัสกึ้ง
อ๋อค่ะแล้วก็หนูดูอีกตัวนะที่เออ
กึ้ง
โอ พี ดี หกพันหกพันสามประมาณเนี้ยค่ะไม่ใช่นะ
พอแล้วค่ะ เอาจริง
เออน่าจะครั้งละสองพัน
เยอะจัดเลยอะ โอเค
ค่ะ อร่อยปะ พี่ ถามมันดีพยายามลองเต็มๆให้เราว่า อร่อยมาก เวอร์มากเวอร์มาก
จริง
เราแม่งเวอร์อย่างเงี้ย
แพรอย่าทำตกนะไอ้แพรแม่งโคตรซุ่มซ่าม จริงไม่โกหกจริงใช่ไหม
โมอันนี้ทำแหละใช่ปะ
ไม่ทำหลายค่ะ ทุกคนค่ะน้ำจิ้มมันมีหลายแบบมากค่ะทุกคนอันนี้แตงโมชิมเป็นน้ำจิ้มสุกี้
มีสามแบบ
สามแบบ อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มงา ก็ถ่ายตอนหนูกินด้วยนะหนูขอชิมเลย อันนี้น่าจะเป็นสามชั้น ทอด อืม ชอบเนาะหนูกินได้
อันนี้เหรอ
อันนี้
โอเค
ขอบคุณค่ะคือขาเบาตรงไหนเบา
อ่า
<laughs>
อย่างอย่าง ในนี่
อันนี้เป็นหมู อันนี้นะคะทุกคน หมูบด
อ่า
หมูบดก็น่ากินนะ ติ๊กชอบกินปะ ไม่ชอบ
พอพอเนี่ยขึ้นก่อนได้ปะอ๋อ
อ๋อโอเค คัตสึอร่อยปะ เปรี้ยวๆอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
แต่คืออร่อย เนื้อค่ะทุกคน กับน้ำซุปกุ้งนะคะ ว้าว
เลยเหรอ
อืม ดีเลยค่ะ
ไม่ทำอะไรกันขนาดนั้น
ของทอดเขาเลยค่ะ
เออ ถ้ากูบอกเขาว่าไม่ได้ ทำไง
พอเราปูอัดปะ ฝั่งนั้นอะ
เอา ส่วนไอ้โมมันทิ้งกูให้กูกินคนเดียวหม้อ
เอาคนอ้วนอะ
จริงเหรอ
จริง
จริง
พีทอะสั่งโคตรเยอะไม่น่าให้พีทจดเลยอะ
เยอะหรอมันก็สั่งตามที่มึงบอกนั่นแหละ
เออ ใช่
โอ้โหหนูให้สั่งไม่จริงหนูให้สั่งน้อย
จดไม่ทันด้วยซ้
อย่างละสอง
ำน้อยเหรอแกอ่ะ
หมายถึงเนื้ออย่างละสองแต่อย่างหนึ่งกูไม่รู้ละ
อันนี้เป็น ตับเนื้อวัว อืม เริ่มอิ่มแล้วทุกคน ทุกคนเริ่มนิ่ง
หมดวันไหนอ่ะ
อันนี้อร่อยมากจริง
งงไปดิ
นี่นางบอกคิดว่าน่าจะเป็นปลาหมึกกระดอง มันมีความแบบ แข็งๆทุกคนเราสั่งมาเยอะมากแล้วดูดิผักยังนอนแอนอยู่ตรงนั้นเลยอะแล้วตอนนี้คือพวกเราแบบว่า คือพอแล้วอะท้อแล้วอะ จริง เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกของวันไง คนนั้นก็อิ่มแล้วนะ <laughs> ส่วนแตงโมก็กินน้ำซุปเพราะว่า ไม่ไหวอ่ะอดอาหารมาหลายวันอ่ะทุกคน
เออ
แล้วก็เพาะเรามันเริ่มเล็กแล้วอ่ะ
เออแล้วมันผอมลงแล้วไง
เราก็เลยแบบ เฮ้ย อีทไม่ได้ เยอะ <laughs> พี่แล้วเวลาไปดูแล้วมันตลกปะ
สรุปดูหน้าขำเลย
ดูหน้าก็ขำเลยอะ
ตัวเบอร์เฮียพูดไม่รู้เรื่อง
ทำไม
พูดผิดถูกถูกกูงงไปหมด ทุกคลิป
แต่ประมาณรู้เรื่อง
อันนี้คือตับ วัวนะคะทุกคนเห็นปะ เหมือนมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะมันจะเรียกว่า
คนกินรอแล้ว
หมกเนื้อวัว แบบสุกกึ่งสุกกึ่งดิบ
อะไรวะเนี่ย
ชู หวานมาก ไก่คาราเกะ ของทอดที่นี่ก็มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะทุกคน
ตรงไหนอะล้อเล่นค่ะ
อันนี้อะ
ลูกชิ้น กุ้งทอด
ลูกชิ้นกุ้งทอด
อุ้ย
อืมอร่อยอร่อยนะ อันนี้ปลาหมึก ทอดกรอบทาโกะ
ขนาดนั้นเลย เป็นช่องที่จริงใจมาก ถูกต้อง อร่อยก็บอกอร่อยเนาะ
อืมอันนี้ห้องที่กินกัน
วัว
เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
เนื้อหมู
เนื้อคน
หมูคั่วเกลืออะไรสักอย่าง
อร่อยดีเนาะ
คนดูไม่ด่าแต่เจ้าของด่าเจ้าของร้าน
โอเคทุกคน เราใช้เวลากินแป๊บเดียวแล้วเราก็เริ่มอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บทั้งหมดให้คุณพี่สุดที่รักของฉัน
พี่ขาขอต้นหอมเพิ่มได้ไหมคะต้นหอม
ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ
หอมใหญ่
เรียวๆชมทุกท่านนะคะ เราใช้ระยะเวลาในกินประมาณ เก้าสิบ นาที แต่สิ่งที่เราสั่งมายังทานไม่หมดเลยค่ะ
อืม
กูแบบ อิ่มมาก มากมากอะทุกคน
ขยะ
เราก็จะรีบทานให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คบิลกันนะคะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้แตงโมไม่ไหวจริงๆ แบบอิ่มมาก อิ่มมากๆค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ เราทานแบบหมดแล้วอะ ไม่เหลือละ ไม่ไหวด้วย ผลไม้ให้นะ มีแตงโมค่ะ
แตงโมกิน
เฮ้ย แตงโมน่ากินนะ
ไอเดียวไม่ได้รวม
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยน่ากินนะ รู้สึกเหมือนจะแบบหวานเย็นฉ่ำ เฮ้ย
น้ำจิ้มมีทั้งหมดสามแบบแล้วลูกค้าจะเลือก
จริง แตงโมอันนี้มันจะสู้แตงโมอันนี้ได้ยังไงคะทุกคน
เครื่องดื่ม refill จะบวกเพิ่มสี่สิบแปด
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
บาทซีฟู้ดมีชา
<laughs>
สามารถสั่งได้
ค่ะทุกคนค่ะ
ใน
แตงโมทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่าเสียหายประมาณ พันสามร้อย กว่าบาทค่ะ สามคนนะคะ ก็ตกคนละประมาณสี่ เอ๊ะ
พันสามสามสอง
สี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยแปดสิบหกบาทค่ะ ก็วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ ร้านอยู่แถวสะพานพระรามแปดนะคะ ชื่อว่าร้าน Shabuya แปดแปด ค่ะทุกคน เออไม่ไหวแล้ว เปิด สิบเอ็ด โมงถึง สี่ทุ่มนะคะ มีที่จอดรถค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก อิ่มเวอร์ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แตงโมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ